ฝนตกตั้งแต่เช้า เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีเป็นจังหวะที่คุ้นหู หนูยืนมองบ้านไม้สองชั้นตรงหน้า พลางสูดลมเข้าหายใจลึก กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นดินเปียกปนจนแทบแยกไม่ออก หลายปีแล้วที่หนูไม่ได้กลับมาที่บ้าน บ้านหลังนี้ยังเหมือนเดิม แค่รอบๆดูเงียบกว่าปกตินิดหน่อย หนูลากกระเป๋า เข้าชายคาบ้าน เห็นเงาคนหนึ่งขยับอยู่ตรงหน้าด้านใน ลุงภพ ชื่อที่พูดออกมาเบาๆ ก็ทำให้หัวใจหนูเต้นแรงกว่าควรจะเป็น เขายังเหมือนเดิมเกือบทุกอย่าง หลังตรง แววตานิ่งสงบ แต่แฝงความอบอุ่นอ่อนโยนที่จำได้ แค่รอยยิ้มบางๆที่มุมปากก็ทำให้รู้สึกเก่าๆกลับมาทั้งหมด ตอนเด็กๆหนูเคยวิ่งเล่นกับเขาตามไปทุกที่ ตอนโตกลับกลายเป็นว่าการสบตาเพียงแค่ครั้งเดียวก็อาจจะพูดไม่ออก เสียงรองเท้าเปียกกระทบพื้นไม้ดังเบาๆ อากาศในบ้านเย็นชื้น แต่หัวใจหนูกลับร้อนแปลกๆ ไม่รู้เพราะว่ากลิ่นชาในการร้อน หรือเพราะสายตาของเขาที่ยังมองมาแบบเดิม หนูโตมากับบ้านหลังนี้ พ่อแม่และญาติญาติและลุงเขา ลุงภพเป็นเหมือนทั้งพี่ชาย และคนคอยดูแลเวลาหนูโดนดุ แต่ตอนนี้เมื่อมองผ่านไฟสลัวที่ส่องลอดจากภายในบ้าน กลับเห็นว่าเขาดูต่างออกไปนิด จากในความทรงจำรอยย่นข้างตาเพิ่มขึ้นไหล่กว้างขึ้น แต่แววตายังอ่อนโยนเหมือนเดิม หนูวางแก้วชาลงข้างตัว ลมเย็นพัดผ่านจนขนยก ผ้าคลุมไหล่ที่พกมาด้วยกลับบางเกินไป ไม่ทันขอเขาก็ถอดเสื้อคลุมของเขาตัวนอกมาให้กลิ่นสบู่จางๆแบบเดิมแต่จมูกพอดี หนูพูดขอบคุณเขาเบาๆ แล้วคลุมมันไว้ มือเขาแตะผ่านต้นแขนหนูแค่เสี้ยววินาที แต่ใจกลับเต้นแรงราวกับได้ยินความเงียบ เรานั่งนิ่งๆ มองฝนที่เริ่มซา ฟังเสียงหยดน้ำไหลตามชายคา มีเพียงแสงไฟเหลืองนวลและลมหายใจที่ดูเข้าออกและช้ากว่าทุกที เสียงเริ่ม ดังขึ้นเรื่อยๆ ฝนตกตั้งแต่ก่อนฟ้าสางละอองน้ำกระทบหลังคาไม้เป็นจังหวะ บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ พ่อกับแม่ออกไปเยี่ยมญาติที่อำเภอข้างๆ เหลือเพียงหนูกับลุงพบในบ้านอยู่ด้วยกันสองคน หนูเดินเท้าเปล่าบนพื้นไม้ที่เย็นชื้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าครัว เขายืนหั่น กลิ่นกาแฟเข้มผสมกับกลิ่นฝนทำให้เช้านี้ดูสงบเกินกว่าจะอยากพูดออกไป ตื่นแล้วเหรอ เขาหันมาพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ เหมือนเคย หนูพยักหน้า อากาศดีจังเลยนะคะ เขาหัวเราะนิดนึง ถ้าฝนไม่ตกก็คงได้ออกไปเดินเล่นกันแล้ว คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจ อุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด เรานั่งกินกาแฟด้วยกัน ดูไม่มีคำพูดอะไรมาก เสียงฝนกลายเป็นบทสนทนาแทนคำพูด เราได้พูดคุยกันในตอนเด็กๆ เขาขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ทำให้หนูรู้สึกถึงความอบอุ่นและความใกล้ชิดนี้ เป็นอันปลอดภัย เสียงฝนตกนอกบ้านเริ่มดังขึ้น กระทบหลังคาและพื้นถนนเป็นจังหวะ ฟ้าร้องดังทำให้หนูขยับเข้าไปใกล้เขา ลุงพบพูดว่าไม่ต้องกลัวนะ ฝนตกหนักแบบนี้เป็นเรื่องปกติของที่นี่ หนูตอบอย่างสั้นๆ แต่เสียงหนูก็ถก ขบด้วยเสียงฝน เขายื่นมือไปปัดฝนออกจากหน้าหนู หนูไม่ขัดขืนและปล่อยให้เขา เกลี่ยเส้นผม ฝนตกแบบนี้เหมือนทั้งโลกมีแค่เราสองคนเลยนะ เขาพูดพร้อมกับยิ้มให้หนูอย่างเบาบาง หนูไม่ตอบกลับ และขณะนั้นฟ้าร้องอย่างดัง เขายื่นมือไปโอบกอดหนูไว้แน่น ปล่อยให้อ้อมกอดของเขาดูแลหนู ร่างกายของทั้งคู่ขยับเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆ จนกระทั่งหนูกับเขาห่างกันไม่กี่คืบ เขามองเข้าไปในดวงตาของหนูอย่างลึกซึ้ง ความปรารถนาและความรักที่เขาเห็นในดวงตา ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและหลงใหล ลุงรักหนูนะ ถึงจะไม่ได้เจอกันนานแล้ว แต่ความรู้สึกต่างๆก็ยังเหมือนเดิม เขาพูดพร้อมกับโน้มตัวลงมาอย่างช้าๆ หนูไม่ตอบแต่โน้มตัวขึ้นไปหาเขาอย่างช้าๆ ริมฝีปากแตะกันอย่างเบาๆ ความรู้สึกของริมฝีปากที่นุ่มนวลและอบอุ่นทำให้หนูรู้สึกตื่นเต้น และอบอุ่น หนูตอบสนองอย่างแผ่วเบา เสียงกระทบจากฝนที่หลังคาและเสียงพื้นถนนที่ดังเป็นจังหวะ แต่พวกเขาไม่สนใจ และอยู่ใต้ชายคาบ้านเดียวกันในตอนนั้นอย่างมีความสุข หลังจากนั้นวันถัดไปพ่อแม่กลับมาช่วงบ่ายหลังฝนซา บ้านกลับมีแต่เสียงหัวเราะและเสียงชามกระทบกันในครัว ทุกอย่างดูเป็นปกติดี หนูและเขาเริ่มสนิทขึ้น พ่อแม่เห็นก็ดีใจ ทุกอย่างก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ในใจหนูกลับรู้สึกแปลกไปเล็กน้อย อาจเป็นเพราะเวลาสั้นๆ เมื่อเชนที่เรานั่งตากฝนและคุยกันทำให้บางอย่างในใจของเราเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เวลาผ่านไปแค่ไหน เราก็ไม่ได้พูดถึงเช้าวันนั้น แค่ยิ้มให้กันเบาๆ เหมือนเข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบาย บางความรู้สึกอาจไม่ต้องบอกใคร แค่เก็บไว้ในใจ เป็นความทรงจำเล็กๆที่มีค่าก็พอแล้ว ไม่มีคำว่าบอกรัก ไม่มีคำสัญญาใดๆ เพียงแค่เพียงสายตาอ่อนโยนที่เรามองเข้าหากันทุกครั้งก็เข้าใจกัน เพียงแค่เราเวลานั้นเหมือนเดิม ความรักของพวกเราอาจจะไม่ต้องสวยหรูเสมอไป แค่คิดถึงกันในทุกเช้าในเวลาที่ฝนตก ก็เพียงพอให้หัวใจอบอุ่นไปอีกนาน หนูมีความรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกดีมากที่ได้กลับมาบ้านในครั้งนี้